ที่ผ่านมาก็ต้องขอขอบคุณนักลงทุนนะครับที่ก็ถือว่า ทั้งนักลงทุนและสื่อต่างๆนะครับที่ให้ความกรุณามารับทราบข้อมูลต่างๆแล้วก็มีคำถามหลายๆคำถามที่ผมว่าน่าจะช่วยให้นักลงทุนต่างๆแล้วก็สื่อเนี่ยน่าจะเห็นภาพได้ชัดเจนว่าเราเนี่ยมีแผนที่จะเติบโตอย่างยั่งยืนยังไงบ้างนะครับโดยการดำเนินธุรกิจของเราเนี่ยจริงๆณ day one ที่เราตั้งโรงงานหรือว่าตั้งธุรกิจตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อที่จะขับเคลื่อนไปสู่ความยั่งยืนตั้งแต่แรกนะครับเราจะเห็นว่าพอเราตั้งโรงงานเสร็จเราก็มีการสร้าง โรงที่จะมีการ โรงผลิตกระแสไฟฟ้าที่จะมีการ utilize ของที่เกิดจากกระบวนการการผลิตแล้วก็มีการที่จะลดผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมตั้งแต่แรกเลยนะครับ อย่างถ้าข้อมูลที่ผ่านมานะครับก็เราก็จะเป็นการขยายโรงงานการผลิตของเราเนี่ย ออกไปด้วยด้วยการ up scale ของของการผลิตนะครับซึ่งมันก็เป็นตาม economy of scale นะครับจากอย่างเช่นงบประมาณของปีหกสามปีหกสี่ก็จะสังเกตว่า perform ของเราเนี่ยในเรื่องนี้เนี่ยก็ค่อนข้างทำได้อย่างโดดเด่นนะครับจากการที่เรา utilize กำลังการผลิตเพิ่มขึ้นจากในส่วนของจังหวัดสกลนครนะครับที่เป็นโรงงานอีกโรงงานหนึ่งของเราครับ ด้วยความที่เป็นสินค้าประเภทเหมือนกับสินค้าแปรรูปเกษตรนะครับก็จะอิงกับในเรื่องของฤดูกาลซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยประมาณช่วงเดือนหกถึงเดือนแปดเนี่ยก็จะเป็นช่วง low season ของอุตสาหกรรมนี้ซึ่งช่วงนั้นนี่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะหยุดผลิตเลยทันทีนะครับแต่ว่าเราจะมีการลดกำลังการผลิตลงเพื่อที่จะลด cost ที่อาจจะไม่จำเป็นนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นการที่เราหยุดเครื่องจักรบางส่วนเนี่ยเพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการที่จะเข้าสู่ช่วง high season ก็คือจะเป็นช่วงไตรมาสสี่ต่อไตรมาสหนึ่งครับ เดิมทีพอเราเป็นผู้ผลิตแป้งมันสำปะหลังเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ผลิตขั้นต้นเราก็มองว่าอาจจะยังตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าเนี่ยได้ได้ไม่ทั่วถึงนะครับเราก็เลยมีการก่อตั้งบริษัท Premier Modified Starch ซึ่งเป็นบริษัทที่นำแป้งจากกลุ่มบริษัทเดิมนี่แหละมาแปรรูปต่อเพื่อให้ตอบโจทย์กับสินค้าหรือตลาดมากขึ้นนะครับซึ่งโดย ปกติของธุรกิจตัวนี้เนี่ย ด้วยความที่เราต้องใช้ความพยายามแล้วก็ต้องใช้นวัตกรรมต่างๆเนี่ยมาใช้มาประกอบในการดำเนินกิจการมากขึ้นเนี่ยก็เลยทำให้ส่วนใหญ่ margin ของตลาดนี้เนี่ยก็ค่อนข้างดีกว่าครับซึ่งเราก็คิดว่าในสัดส่วนในอนาคตเราคงจะมีการ มองไปในทิศทางของการเพิ่ม สัดส่วนตัวนี้เพิ่มขึ้นต่อไปนะครับ ในช่วง สามถึงห้า ปีที่หลังจากที่เราได้เงินจากการระดมทุนนี้เนี่ยเราก็จะมี วัตถุประสงค์หลักๆนะครับสี่หัวข้อคืออย่างข้อแรกก็จะเป็นการที่เราขยายกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมทีเนี่ยประมาณ สามแสนหกหมื่น ตันก็เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งแสนสองหมื่น ตันนะครับซึ่งก็ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสามารถในการผลิตเนี่ยเพิ่มมากขึ้นได้นะครับแล้วก็ในขณะที่เราเพิ่มกำลังการผลิตตัวโรงแป้งมันเนี่ย มันก็จะเกิดเขาเรียกว่าผลพลอยได้จากกระบวนการขึ้นมานะครับ ในส่วนที่สองก็คือเราก็จะนำไปผลิต กระแสไฟฟ้าหรือว่ามีการก่อตั้งตัว โรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้นในพื้นที่นั้นๆด้วยนะครับก็ทำให้เรา utilize ของที่เกิดจากกระบวนการนะครับแล้วก็ลดผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมด้วยครับแล้วก็ส่วนที่สามก็จะเป็นการใช้ในถือว่าเป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการคืนเงินกู้ยืมจากสถาบันทางการเงินครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็คงจะ ใช้หลักๆก็คือคงเป็นสองส่วนแรกอย่างที่ผมได้นำเรียน หลักการของเราตั้งแต่ที่ผมได้แจ้งว่าตั้งแต่วันแรกนะครับเราเราต้องการที่จะเติบโตอย่างยั่งยืน นั่นเป็นเหตุที่ณวันนี้เนี่ยเราก็เลยเข้ามาใช้ตลาดทุนเพื่อที่จะให้นักลงทุนต่างๆนะครับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยเติบโตไปพร้อมกับเรานะครับเพราะฉะนั้นอย่างในกลุ่มที่เป็นผู้ถือหุ้นเก่าเนี่ยเราก็จะไม่มีการที่จะเอ่อ exit หรือว่าอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วครับไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ อยากจะขับเคลื่อนครับตั้งแต่ฝั่งเกษตรกรนะครับพนักงาน ชุมชนสังคมต่างๆนะครับรวมถึงรวมเชิญชวนผู้ถือหุ้นนะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเติบโตไปกับเรานะครับ
ถ้าดูจากผลประกอบการ สี่ ไตรมาสย้อนหลังนะครับ ซึ่งบริษัทมีผลกำไรอยู่ที่ ประมาณ สามร้อยสี่สิบ ล้านบาทเศษนะครับ คิดเป็น กำไรต่อหุ้นอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้นนะครับนั้นการกำหนดราคาที่ หก บาทนะครับ ราคา ไอ พี โอ ตรงนี้ก็คิดเป็น พี อี อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดแปด เท่านะครับ ถ้าเทียบกับอุตสาหกรรมนะครับ พี อี ของอุตสาหกรรมหมวด อุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยซึ่งมี พี อี อยู่ที่ประมาณ สิบแปด เท่า ก็ถือว่าเป็นราคาที่ ให้ส่วนลดนักลงทุน พอสมควรครับ ถ้าดูจากผลประกอบการในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา ก็จะเห็นได้ว่าบริษัท มีแนวโน้มการเติบโตที่ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าดูจากปี หกสาม เทียบปี หกสี่ ซึ่งเรา หกสี่ เราทำยอดยอดขายได้ถึงประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทเศษนะครับ เติบโตจาก หกสาม เนี่ยประมาณเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามาดูตัวความสามารถในการทำกำไรเนี่ย ปี หกสี่ ที่ผ่านมานะครับ กับ สาม ไตรมาสปี หกห้า นะครับ เราสามารถทำกำไรได้ถึง สามร้อยสิบสาม ล้านบาท สาม ไตรมาสปีที่แล้วเราทำกำไรได้ถึง สองร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นอัตรากำไรต่อรายได้จากการขายนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นอัตรากำไรที่ที่ดีที่ดีมากๆนะครับสำหรับอุตสาหกรรม ฝากหุ้นน้องใหม่ PQS นะครับ บริษัทธุรกิจผลิตและจำหน่ายแป้งมันสำปะหลังนะครับ ก็เป็นบริษัทที่ดีมีอัตราการเติบโต ที่สูงนะครับ เพราะถ้าดูจากผลประกอบการที่ผ่านมา แล้วการระดมทุนระดมทุนครั้งนี้เนี่ยบริษัทจะนำเงินจากการระดมทุนไป ขยายธุรกิจนะครับไปก่อสร้างโรงงานผลิตแป้งมันสำปะหลังโรงงานที่สามเพิ่มอีกแห่งหนึ่ง นะครับแล้วก็รวมทั้งโรงไฟฟ้าไบโอแก๊สสองเมกะวัตต์นะครับ ที่จังหวัดใน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ นะก็ถ้าดูจากศักยภาพโครงสร้างทางเงินของบริษัทที่แข็งแกร่งเนี่ยก็อยากฝากท่านนักลงทุนว่าบริษัท PQS น้องใหม่เนี่ยเป็นบริษัทที่ดีแล้วก็มีศักยภาพในการเติบโตนะครับที่ที่ดีนะครับบริษัทหนึ่งครับก็ฝากด้วยนะครับ